พี่ พี่
อะไร อะไรอีกล่ะ
ขอคำคมหน่อยดิ
อ๋อคำคมเอาอะไรดีล่ะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ โบราณเพิ่นเว้าไว้ว่า คนซื่อมันกินบ่เบิด คนขี้คดมันกินบ่นาน มันก็หมายความว่าการมีความซื่อสัตย์ มันสิเฮ็ดให้คนซื่อเชื่อใจเฮานับถือเฮาบ่มีวันอดตายในยามที่เฮาเดือดร้อนกะสิมีคนคอยซอยเฮาตลอด แต่ยุคสมัยนี้ มันเปลี่ยนไปเบิดแล้ว คนซื่อ แต่ต้องกินให้อิ่ม เหลือจั่งค่อยเก็บ คันมีหลายเฮาจั่งแบ่งปันเขา คดได้แต่อย่าโกง อย่าซื่อจนเซ่อ อย่าตรงหลายกับคนบ่ดี ง้อได้ก็ง้อ แต่อย่าง้อจนหัก เดี๋ยวปัญหามันสิตามมา ส่ำนี้ล่ะ